ทำไมการซื้ออสังหาริมทรัพย์ให้เช่าถึงดูไม่มีเหตุผลอีกต่อไป ในเมื่อเรามี Bitcoin อยู่ตรงนี้แล้ว คุณเคยคิดไหมว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการสร้างความมั่นคงทางการเงิน อสังหาริมทรัพย์เป็นสินทรัพย์ที่มั่นคง แต่ถ้าผมบอกคุณว่า มันไม่มีเหตุผลอีกต่อไป เมื่อ Bitcoin อยู่ตรงหน้าแล้วล่ะ วันนี้เราจะมาดูทีละประเด็นว่าทำไมการซื้ออสังหาริมทรัพย์ให้เช่า อาจไม่ใช่ตัวเลือกที่ฉลาดที่สุด และทำไม Bitcoin อาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในยุคปัจจุบัน 1. การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ดูเหมือนดี แต่จริงๆ แล้วไม่ได้กำไรมากขนาดนั้น หลายคนคิดว่าอสังหาริมทรัพย์สามารถสร้างรายได้แบบ Passive Income ได้ และสามารถนำเงินค่าเช่ามาแปลงเป็น Bitcoin เพื่อให้เงินทำงานต่อไป แต่ปัญหาคือในความเป็นจริงแล้ว การทำกำไรจากอสังหาริมทรัพย์ในช่วงแรกไม่ง่ายเลย รายละเอียดที่ต้องคำนึงถึง ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาซ่อมแซม และภาษีทรัพย์สินที่อาจเพิ่มขึ้นทุกปี ต้นทุนแฝงเช่นค่าบริหารจัดการค่าประกันภัย และค่าใช้จ่ายเมื่อบ้านไม่มีผู้เช่า สุดท้ายแล้วแม้ว่าคุณจะทำกำไร 10%ต่อปีจากค่าเช่า แต่ก็ยังมีความยุ่งยากมากมายที่ต้องรับมือ Bitcoin ต่างออกไปเพราะมันไม่มีค่าใช้จ่ายแฝงเหล่านี้ และที่สำคัญการเติบโตของมูลค่า ของ Bitcoin นั้นสูงกว่าผลตอบแทนจากอสังหาริมทรัพย์อย่างมากในระยะยาว 2. ระบบการเงินแบบเดิมถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณจนลง ทำไมต้องลงทุนในระบบที่ออกแบบมา เพื่อให้คุณเสียเปรียบ เงินเฟ้อทำให้ค่าเงินลดลงเรื่อยๆ อัตราดอกเบี้ยของเงินกู้ทำให้คุณต้องจ่ายแพงขึ้น ระบบภาษีถูกออกแบบมา เพื่อเอื้อให้คนที่มีทุนมากเป็นคนที่ได้เปรียบ อสังหาริมทรัพย์อยู่ภายใต้ข้อจำกัดเหล่านี้ ทั้งหมดต่างจาก Bitcoin ที่ไม่มีใคร สามารถพิมพ์เพิ่มได้เกิน 21 ล้านเหรียญ และไม่มีรัฐบาลไหนสามารถควบคุมได้ 3. การซื้อบ้านให้เช่าไม่ใช่วิธีสร้างมูลค่าที่แท้จริง นักลงทุนอสังหาริมทรัพย์หลายคนแค่ซื้อบ้านแล้วปล่อยเช่าเพื่อสร้างรายได้ แต่แท้จริงแล้วพวกเขาไม่ได้สร้างมูลค่าให้กับโลกมากเท่าที่คิด บ้านถูกซื้อมาเพื่อกักตุนไม่ได้สร้างที่อยู่อาศัยใหม่ เจ้าของบ้านต้องการกำไรจากค่าเช่า ซึ่งเพิ่มภาระให้กับผู้เช่า Bitcoin สนับสนุนให้คนสร้างนวัตกรรม เพราะคนที่มี Bitcoin สามารถลงทุน ในสิ่งที่พวกเขาหลงใหลได้ แทนที่จะใช้เงินจำนวนมากซื้อบ้านลองใช้เงินลงทุนใน Bitcoin แล้วสร้างธุรกิจที่สร้างคุณค่าให้กับโลกแทน 4. Bitcoin เป็นทรัพย์สินที่มีโอกาสเติบโตสูงกว่ามาก หากเปรียบเทียบระหว่างการลงทุนในบ้านให้เช่า และการลงทุนใน Bitcoin อสังหาริมทรัพย์อาจเติบโต 4-5%ต่อปี Bitcoin มีศักยภาพในการเติบโต 100%หรือมากกว่านั้นในระยะยาว อสังหาริมทรัพย์ต้องมีการดูแลบริหาร และอาจต้องเผชิญกับกฎระเบียบที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา Bitcoin ไม่มีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา และไม่มีภาระผูกพันเหมือนอสังหาริมทรัพย์ 5. ระบบภาษีและสินเชื่อที่สนับสนุนอสังหาริมทรัพย์ จะเปลี่ยนไปเมื่อโลกเข้าสู่มาตรฐาน Bitcoin ปัจจุบันนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีมากมาย เช่นการหักค่าเสื่อมราคา และอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่เอื้อต่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ แต่สิ่งนี้จะเปลี่ยนไป ในโลกที่ Bitcoin เป็นมาตรฐาน ทำไม Bitcoin ไม่สามารถสร้างเพิ่มขึ้นได้ต่างจากเงินดอลลาร์ที่สามารถพิมพ์เพิ่มได้ เมื่อรัฐบาลไม่สามารถพิมพ์เงิน เพิ่มได้พวกเขาจะไม่มีงบประมาณให้กับสิทธิประโยชน์ทางภาษีสำหรับนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ในระบบ Bitcoin มูลค่าจะขึ้นอยู่กับการสร้างคุณค่าที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การกักตุนสินทรัพย์ 6. ทางเลือกที่ดีกว่าใช้เงินลงทุนให้เกิดประโยชน์สูงสุด แทนที่จะนำเงินไปซื้อบ้าน และผูกมัดตัวเองกับภาระค่าใช้จ่ายลองพิจารณาทางเลือกที่มีประสิทธิภาพมากกว่า ลงทุนใน Bitcoin แล้วใช้เงินที่เหลือ เพื่อสร้างธุรกิจของตัวเอง ใช้เงินไปกับการพัฒนาทักษะ หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่สามารถเพิ่มมูลค่าให้ตัวเอง นำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เติบโต เร็วกว่าอสังหาริมทรัพย์ เช่นเทคโนโลยี หรือธุรกิจที่สร้างสรรค์ Bitcoin คืออนาคตของความมั่งคั่งที่แท้จริง อสังหาริมทรัพย์อาจเคยเป็นการลงทุนที่ดีในอดีต แต่ในโลกที่ Bitcoin มีอยู่ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลง การลงทุนใน Bitcoin ไม่เพียงแต่ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า แต่ยังช่วยให้คุณเป็นอิสระ จากระบบการเงินที่ออกแบบมา เพื่อให้คุณอยู่ในวงจรหนี้ หากคุณยังคิดว่าการซื้อบ้านให้เช่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดลองถามตัวเองอีกครั้งว่า คุณกำลังสร้างมูลค่าจริง ๆ หรือแค่ติดอยู่ในระบบเก่าที่ทำให้คุณทำงานหนักขึ้นโดยไม่จำเป็น Bitcoin ไม่ใช่แค่การลงทุน แต่มันคืออนาคตของเสรีภาพทางการเงินของคุณ ติดตาม StackZ เรียนรู้เกี่ยวกับ Bitcoin และเทคโนโลยีการเงิน ฟังเรื่องราวของคนที่พลิกชีวิตด้วย Bitcoin กดติดตามแล้วคุณจะไม่พลาดโอกาสครั้งสำคัญของโลกการเงิน